สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดารา for you
อ่ะเป็นไงในกระเป๋าคุณหนูคะนุ่งกระเป๋าอยู่ในกระเป๋า
กระเป๋าหนู อันนี้มาในแบบเวอร์ชันย่อยค่ะ
นี่ย่อยแล้วเหรอคะ
ย่อยแล้วอ่ะลองถือสิหินนึกว่าถือหินมาทำงานทุกวันก็เริ่มต้นจากอ่ะกล้องฟิล์มละกัน
เบลเหรอ ซื้อใหม่มัน
อันนี้เป็นแบบกล้องใช้แล้วทิ้ง
อ่าใช้แล้วทิ้ง
น่ารักน่ารักแบบพกง่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ปกติก็จะมีก็จะมีกล้องฟิล์มอันนี
เธอชอบ อุ้ยเธอมีหลายอันจริงเลยอ่ะเธอชอบเธอชอบเล่นกล้องเหรอ
้ ก็ชอบนะคะ รู้สึกว่า ภาพมันสวยอ่ะแล้วก็จะมีกล้องดิจิตอล
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เธอขายกล้องหรือเปล่ายังไง
<laughs> ก็ใช่แบบอย่างเงี้ยก็จะแบบพกอย่างเงี้ย
วงการกล้องเข้าได้ไง
ก็เริ่มจากคุณผู้ชายนั่นแหละ
ใครคนไหนคะ
อ้าวก็คุณผู้ชายที่คุณก็รู้ว่าใครอะไรอย่างเงี้ยโอ้เขาก็แบบ
อ่า เขาอินเสิร์ตมาค่ะ
<laughs> นั่นแหละเขาก็แบบเริ่มต้นจากซื้อให้
อ่าอันไหนเขาซื้ออันไหนเขาซื้อให้
อ่า อันนี้
อันนี้เขาซื้อให้
ใช่
ด้านนี้เราซื้อเอง
เออซื้อเองเราซื้อเอง
แล้วคือไงพอมันเป็นแล้วผัดกันถ่ายอย่างนี้หรอ
ค่ะ ก็ด้วยแต่ว่าส่วนมากพี่เขาไม่ชอบถ่ายเราพี่เขาชอบถ่ายวิว <laughs>
อ่าไหนๆเธอมีกล้องแล้วว่ะเธอฉันพร้อมเป็นนางแบบแล้วล่ะ
ได้ค่ะ
พร้อมไหมคะ
อ่ะ หอมค่ะโอ้ว้าว one two three เอาถ่ายไปติดโปสเตอร์ one two three อ่ะอีกเรื่องนึงค่ะ
เอาหน้าแบบอีเลียมเหรอ
อีทำท่าอีเลียมค่ะ เอออีเลียมไม่ได้ทำท่านี้ค่ะเอออีเลียมไม่ได้ทำท่านี้ค่ะ one two three นี่ค่ะ
เห็นไหมเบลล่า
น่ารักอ่ะ
นางแบบสวยไหมคะ
พี่ พี่เชิดไปไหนเนี่ย พี่จะเชิดไปไหน เอาโทรศัพท์ชาร์จอยู่
อ่ะโทรศัพท์อยู่ไหนคะโทรศัพท์ค่ะอยากรู้ว่าหน้าเขาจะเป็นรูปใครโทรศัพท์อ่ะ
อ่ะเอามาดูก็ได้ค่ะ
ฉันแลกกันก็ได้ฉันกล้าแลกจะไปรูปใครอ่ะ
ไม่มีรูปอ่ะไม่
เธอแอบเปลี่ยนหรือเปล่า
โอ้โหเพิ่งเปิดติดตะกี้ก็เป็นอย่างนี้หนูจะได้ดูไหมคะ
อ่ะแฟนพี่เองให้ดูค่ะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ตายแล้วคุณคะ
แฟนพี่เอง
โอ้ยินดีหล่อค่ะใช้รูปนี้ตลอดเลยเหรอคะ
แฟนพี่หล่อไหมคะ เป็นไง
ในชีวิตประจำวันเลยเหรอ
ก็แฟนพี่พี่ก็ต้องใช้รูปนี้ติดไว้
จริงปะเนี่ย โห ยอมแล้วค่ะยอมแล้วค่ะอ่ะ โอ้ยมีแม็กด้วยอ่ะ
เดี๋ยวก่อน นางเอกเขามีขยงขยะในกระเป๋านี้ด้วยหรอ
<laughs> มันก็มีแบบเศษอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือยังไงคะ
อันนี้คือไปทำงานที่ช่องมาแล้วก็แบบมันก็ยังอยู่อย่างเงี้ยมาประมาณเดือนหนึ่งแล้ว
ตายแล้วดูสิเขามีทรงมีซอง
ก็เป็นอะไรอะใบกำกับภาษีอะไรว้ายว้ายมีตังค์ด้วยค่ะแว่นตา
อ่าแว่นตาเป็นยังไงแว่นตาเบลล่าเป็นยังไง
กันแดดอะไรอย่างนี้
แต่ละสวยเลยไหม
สวย
นึกว่าเธอจะจิ้มตาซะหน่อย
อ่ะพี่หวานลองใส่
ไม่ได้ค่ะมันขยายคุณแม่ว่า
ว้าโอเคค่ะจบไปอันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ก็คือยังไม่แกะ
present หรอ
item เด็ดที่สุด
เธอต้องมีเหรอ
ต้องมียาเขียว คือเวลาโดนยุงกัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทาได้หรือแบบเราเครียดเครียดเราก็ทาเราหายใจไม่ออกเราก็ทา
มัน
มันมีสต็อกเป็นสิบขวดที่บ้านอะ คือเราชอบมันมาก
พรีเซนเตอร์ต้องเข้า
อันเนี้ยเป็นที่หยอดอึที่หยอดอึที่หยอดส้วม
แน่นอน คืออะไรอะเธอเธอเป็นคนแรกนะที่มีตรงนี้อะมันคืออะไรอะ
ก็คือ เวลาที่เราเข้าห้องน้ำแล้วเรากลัวว่าแบบคนเข้าต่อมาเราจะเหม็นยังไงเราก็หยอดเข้าไปในน้ำแล้วเรากดแล้วมันก็จะกลายเป็นกลิ่นกุหลาบกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพอ
พี่นึกออกป่ะออกมาแบบโอ้โหหน้าสวยเหม็นใช่อย่างเงี้ย
อ๋อก็จะบอกว่าอืมเบลล่าอืมอย่างนี้เหรอ
โอ้อย่างนี้ไม่ได้นะเราก็ต้องดูแลนิดนึงค่ะ
แล้วแกจะบอกว่าออกมาว่าอุ๊ยเบลล่าอื้อกลิ่นกุหลาบอย่างนี้เหรอ เนี่ย
อันนี้ก็พิเศษนิดนึงมันจะเป็นลูกอมที่กลืนเข้าไปเลย กลืนเข้าไปในคอมันก็จะเปลี่ยนกลิ่นเรอเราให้เป็นกลิ่นกุหลาบ
อะไรอะทะเลเขามีอย่างนี้ด้วยเหรอ อันนี้ก็อื้อเสร็จเป็นกลิ่นแอปเปิล
ใช่ค่ะอันนี้ก็
อันนี้
เรอเสร็จเป็นกลิ่นกุหลาบ
เลอเสร็จกลิ่นกุหลาบพูดปุ๊บมันอยู่ปากคลอง
อันนี้ก็เด็ดอันนี้ก็เด็ด ครีมกันแดดค่ะ
มันสำคัญไหมมันสำคัญไหมครีมกันแดด
สำคัญสิคะโดนไฟโดนอะไรตลอดไปทะเลมายังไม่ดำเลย
ตอนนี้มันดียังไงคะ ไปกับใครอะคะ
แฟนพี่อะค่ะ
ไปกับแฟนพี่โอเคค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้กันรองเท้ากัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เธอต้องไอ้นี้สิเขาต้องกัดก่อนอ่ะเอาเพิ่งมากัดก่อน เธอเคยกัดไหมรองเท้า
ไม่เคยไม่เคย
เคยได้ยินเคยได้ยินไหม
ไม่ค่อยเชื่อในทฤษฎีนี้เคยได้ยินแล้วพี่เคยกัดเหรอคะ
อ่า ไม่ อยู่ใครจะมากัดแล้วเนาะ
นึกว่าพี่เคย หรือว่าเราลองอะ
เออฉันสงสัยแล้วกระเป๋าตังค์เธอไม่มีเหรอกระเป๋ากระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์
อยู่ไหนก็ไม่รู้อะ โอ้นั่นสิคะหนูไม่มีกระเป๋าตังค์
คือใส่ซองอย่างนี้มาแทน
ไม่พอเหรอมันก็พอแล้วนี่ก็มีพันหนึ่งแล้วอะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วเจอกัน บาย